สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วตาได้กล่าวเป็นทุกท่านไว้ว่าสัปดาห์นี้พระอาจารย์และคณะสงฆ์ก็จะได้มาตระเตรียมแผ่นปฏิจจะบรรจุอะคริลิกทีสแตม นะคะ แล้วก็พร้อมกับหนังสือสังโยชน์ไว้ให้พวกเราในงานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ พระอาจารย์เพิ่งแสดงธรรมเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ มาทำให้พวกเราดูสิคะความเมตตาของพระอาจารย์ เราไปชมกันนะคะว่า ท่านเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้าง แล้วเดี๋ยวตาจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่ตาได้เห็นพระอาจารย์เมตตากับ ลูกศิษย์นะคะ มารับในวันงานนะคะ เลอค่ามาก เห็นบรรยากาศไหมคะ อาจจะคุ้นตาคุ้นชิน แต่ท่าเนี้ยที่แต่ละท่านทำให้เราเนี่ย ต่อครั้งอ่ะ3 ชั่วโมงในท่าเดิมๆอ่ะ เอ๋ลองบ้างไหม <laughs> เนี่ยยืนอย่างเงี้ย ทำท่าเนี้ยค่ะ ต่อครั้ง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เป็นระบบและเนี้ยเป๊ะปราณีตมากๆ เราคงไม่ใช่ฐานะที่เราจะไปถือ แผ่นนี้แล้วก็ไปซื้อ สิ่งนี้แล้วก็บอกให้พระอาจารย์ ใส่ให้อะเนาะแต่เนี่ยท่านเมตตาทำให้เรา อาจารย์คะ อาจารย์
อืมอืม
แอบชม <laughs> แอบชมว่าพระอาจารย์และคณะสงฆ์ทำอะไร
อืม
ให้พวกเราค่ะพระอาจารย์ก็จะแพ็คอย่างนี้ลงไปลัง
อืม ก็ธรรมทาน
พิเศษ มากๆเลย
แจก อืม
เนี่ยค่ะถ้าสิ่งนี้วางอยู่บนหัวเตียงเรา
อืม
หรือ โต๊ะทำงานเราหรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่ที่ทุกท่านสะดวกกันนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นสิ่งที่พระอาจารย์ <laughs> ทำให้ วันนี้พระอาจารย์จะได้สักกี่ชิ้นแล้วคะ
อืม ก็ได้สัก2,000กว่าน่าจะได้
2,000 กว่ารวมเป็น
รวมเป็นก็5 6 7 7,000กว่าเกือบ8,000
ค่ะต่อครั้งก็3
อืม
ชั่วโมงนะคะ
อืม อืม
สัปดาห์นี้น่าจะเรียบร้อย
ได้ตอนนั้นน่าจะเสร็จอืม อืม อีกวันสองวันน่าจะเสร็จแล้วล่ะแล้วก็ไปเรื่องวิถีต่ออืม
ค่ะ ค่ะ
อืม ลองดูไปเรื่อย
ค่ะขออนุญาตเก็บบรรยากาศนะคะ
ๆอืม เออ ไม่เป็นไร
จะบอกว่า ขณะที่แพ็คเนี่ยก็มีทีมงานเกี่ยวกับการติดตั้งลำโพงนะคะมาช่วยให้เราดูจุดหรืออะไรต่างๆ เพื่อที่ในวันงานนะคะเราจะได้ สัชยะตามพระอาจารย์ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ ทุกท่านรู้สึกเหมือนกับตาไหมคะก็คือ ทุกครั้งที่ได้เห็นเนี่ยตาจะเห็นภาพตั้งแต่ที่ พระอาจารย์นะคะเมตตาสืบค้นปฏิจจสมุปปาโทในแบบสุคตวินิโยคือ ท่านสืบค้นจนสุดละในแบบสุคตวินิโยนะคะ ในทุกถ้อยคำของพระองค์นะคะของพระศาสดาเรา สืบค้นแล้ว ก็ นะคะ สั่งพิมพ์สั่งผลิต แต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนน่ะเราได้เห็นไปพร้อมกันใช่ไหม และณวันนี้ท่านก็ยังมาแพ็คสิ่งนี้ ให้กับ ลูกศิษย์ให้กับคณะศิษย์ทั่วโลกถึงมือ ถึงบนแล้วแต่จะไปตั้งบนหัวเตียงบนโต๊ะทำงานหรือแต่ละที่ที่ทุกท่านคิดว่าเหมาะสมที่จะไปตั้งอะนะคะ ตาก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งตั้งแต่สืบค้นจนกระทั่งส่งถึงมือลูกศิษย์ อย่างนี้ค่ะซึ่ง มันเป็นอะไรที่ <laughs> ยากนะคะที่จะบรรยายความรู้สึกนะคะตาก็จะซาบซึ้งของตาแบบนี้แล้วตาก็คิดว่าทุกท่านก็ไม่ต่างกับตา เพราะว่าตาก็ได้สื่อสารภาพที่ตาได้รู้ได้เห็นและให้ทุกท่านได้รู้ได้เห็นไปพร้อมกับตาเช่นกัน แล้วก็มาดูว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดไปพระอาจารย์นะคะจะพิจารณาหรือจะ ทำอะไรให้พวกเรากันอีกเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะแล้วเราก็มาพบกันนะคะวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ